ฟังทางนี้ ผมคือผู้พิทักษ์ร่างกายของคุณ และผมจะไม่ยอมให้ใครทำลายมัน
การอดอาหารคือการทรยศ เมื่อไม่มีอาหาร กรดของผมจะย่อยตัวผมเอง
พริกและรสเผ็ดจัด มันคือน้ำมันที่ราดบนกองไฟในตัวผม
อย่าดื่มน้ำเยอะตอนกินข้าว มันทำให้เอนไซม์ของผมเจือจาง
ความเครียดคือศัตรูที่มองไม่เห็น มันทำให้เลือดไม่มาเลี้ยงผม
แต่มันยังไม่สายเกินไป มาเริ่มภารกิจฟื้นฟื้นกันไปฟื้นฟูกัน บรอกโคลีมีซัลโฟราเฟน ช่วยกำจัดช่วยกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย มันเทศ ช่วยเคลือบกระเพาะและลดการอักเสบได้ดีเยี่ยม ขิงร้อนๆ จะช่วยไล่ลมและลดอาการคลื่นไส้ โยเกิร์ต เพิ่มกองทัพจุลินทรีย์ที่ดีเพื่อปกป้องลำไส้ กล้วย ผลไม้มหัศจรรย์ที่ช่วยลดกรดส่วนเกิน กะหล่ำปลีมีวิตามินยู ช่วยสมานแผลในกระเพาะให้หายเร็วขึ้น เคี้ยวให้ละเอียด ช่วยลดภาระหนักให้ผมทำหน้าที่ได้ดีขึ้น แบ่งมื้ออาหารให้เล็กลง เพื่อให้ผมย่อยได้สม่ำเสมอตลอดวัน เดินเล่นหลังอาหาร ช่วยให้ระบบย่อยไหลลื่นไม่ติดขัด
บุหรี่ทำลายเยื่อบุของผม เลิกมันซะเพื่อชีวิตของคุณ แอลกอฮอล์คือกรดร้ายที่กัดเซาะเกราะป้องกันของผม
น้ำผึ้งยาฆ่าเชื้อธรรมชาติที่ช่วยสมานแผลให้ผม ว่านหางจระเข้ช่วยลดความร้อนแรงและปลอบประโลมผม นอนหลับให้เพียงพอ คือเวลาที่ผมซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด อย่ารัดเข็มขัดแน่นเกินไป มันกดทับจนกรดไหลย้อน น้ำอุ่นๆในตอนเช้าช่วยกระตุ้นการทำงานของผมอย่างนุ่มนวล
ถ้าคุณรักผม กดไลค์และคอมเมนต์ สัญญาว่าจะดูแลผมให้ดี
ติดตามเพื่อรับภารกิจสุขภาพครั้งต่อไป ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ สุขภาพของคุณ คือชัยชนะของผม Chăm sóc tôi, rồi tôi sẽ chăm sóc bạn. Xin chào. โอ้ย ช่วยด้วย ตะคริวกินขาแล้ว สวัสดีครับ ผมคือกล้ามเนื้อจอมกวน จะมาบอกความลับว่าทำไมผมถึงชอบหดตัวกระทันหัน หิวน้ำจัง
ถ้าร่างกายแห้งแล้ง ผมก็ประท้วงด้วยการเป็นตะคริวนี่แหละ
แร่ธาตุหายไปไหนหมด ถ้าเกลือแร่ไม่สมดุลผมก็คุมตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ ใช้งานหนักเกินไปวิ่งไม่หยุดแบบนี้ ผมก็ลาพักร้อนด้วยตะคริวซะเลย ฮะ หนาว อากาศเย็นทำให้เลือดไหลไม่สะดวก ผมก็เลยแข็งตัวโชว์เลย ใส่ส้นสูงนานๆ กล้ามเนื้อเขม่นนะบอกเลย ทรงตัวไม่อยู่ก็จัดตะคริวไปหนึ่งแมตช์ ยืดเหยียดบ่อยๆสิ ผมจะได้นุ่มนิ่มสบายตัวไม่มากวนใจตอนนอน ดื่มน้ำให้เพียงพอ ให้ผมชุ่มชื้นตลอดเวลารับรองตะคริวไม่กล้าแหยม แช่น้ำอุ่นบ้าง เลือดจะได้ไหลเวียนปรูดปราด ผมฟินสุดๆไปเลย Warm up ก่อนลุย อย่าปุบปับ ผมปรับตัวไม่ทัน เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน กล้วย ราชาแห่งโพแทสเซียม กินเข้าไป ฮะ ฮะ ผมจะได้เปลี่ยน มันเทศหวานหวานๆมีทั้งแมกนีเซียมและแคลเซียมที่ผม love ที่สุด อะโวคาโด ไขมันดีและแร่ธาตุเพียบ ช่วยให้ผมลื่นไหลไม่มีสะดุด ผักใบเขียวแหล่งรวมแร่ธาตุพลังงานสูง ผมแข็งแรงปึงปังเลย แซลมอน โอเมก้า สาม ช่วยลดการอักเสบ ผมจะได้ไม่งอแง ถั่วและธัญพืชของว่างชั้นดีที่ผมอยากให้คุณเคี้ยวบ่อยๆ เค็มเกินไปแล้ว โซเดียมเยอะเกินไป ผมก็หดตัวรัวๆเลยนะ แฮ่ตะคริวตอนนอน ฝันร้ายที่แท้จริง แก้ด้วยการยืดขาก่อนนอนนะ นวดหน่อย ผ่อนคลายผมหน่อย แล้วผมจะเลิกแผลงฤทธิ์ ถ้าเป็นตะคริวที่น่อง ดึงปลายเท้าเข้าหาตัวแบบนี้ จำไว้นะ แคลเซียม เสริมความแข็งแกร่งให้กระดูกและกล้ามเนื้อต้องโดน แอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายเสียน้ำ แล้วตะคริวก็จะตามมาเคาะประตู <laughs> หัวเราะบ่อยๆ ก็เป็นการบริหารนะ แต่อย่าขำจนตะคริวกินท้องล่ะ ทำสม่ำเสมอนะจ๊ะ ไม่ใช่ทำแค่วันนี้วันเดียว ผมรอดูอยู่นะ ชอบไหมล่ะ กดติดตามไว้นะ จะได้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีก บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับ สู่ดินแดนที่ความจริง
ทำไมเราถึงฝัน มันคือการจัดระเบียบของความทรงจำในใจคุณ แต่บางครั้ง ฝันร้ายก็หลุดออกมา จากประตูนั่น
ความเครียด คือเมล็ดพันธุ์ของปีศาจในยามค่ำคืน อิ่มเกินไป ร่างกายต้องทำงานหนัก จนวิญญาณไม่ได้พักผ่อน
ภาพที่เห็นก่อนหลับตา จะกลายเป็นภาพหลอนในความฝัน พิษไข้แผดเผาจิตใจ จนสร้างโลกที่บิดเบี้ยว วางมือถือลง ปล่อยแสงสีฟ้า จดบันทึกฝัน เพื่อทำความเข้าใจ สิ่งที่ใจอยากบอกคุณ นมอุ่นๆ มีทริปโตเฟน ช่วยให้หลับลึกและงดงาม กล้วยและถั่ว มอบแมกนีเซียมให้กล้ามเนื้อ คลายกังวล น้ำเชอรี่สีเข้ม มอบเมลาโทนินจากธรรมชาติสู่เลือดคุณ ชาคาโมไมล์ ยาปลอบประโลม ที่อ่อนโยน ที่สุดในโลก ห้องที่เย็นพอดี คือกุญแจ สู่ฝัน ที่แสนหวาน ทำสมาธิเพื่อล้างตะกอนใจก่อนนอน แอลกอฮอล์อาจทำให้หลับ แต่จะขโมยฝันดีไป กีวี ผลไม้สีเขียว ช่วยเพิ่ม เซโรโทนิน ให้จิตใจ ดาร์กช็อกโกแลต นิดเดียว เพื่อลดความเครียดที่สะสม ปลาที่มีไขมัน ช่วยปรับฮอร์โมนแห่งการนอน ธัญพืช และโปรตีนเบาๆ คืออาหาร ของเหล่านักฝัน ความเงียบ คือเพื่อนที่ดีที่สุด ของการพักผ่อน
กาแฟยามบ่าย คือศัตรูที่แอบแฝงมาในรูปความตื่นตัว
หมอนที่พอดีจะช่วยประคองฝันของคุณไม่ให้หลุดลอย หากตื่นกลางดึก อย่าดูเวลา ปล่อยให้ จิตล่องลอยกลับไป ทำตามนี้ แล้วโลกแห่งความฝัน จะกลับมา ทำตามนี้ แล้วโลกแห่งความฝัน จะกลับมา ติดตามฉัน เพื่อค้นพบความลับ ราตรีสวัสดิ์ ฝันดี